พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2559 ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับอิสรภาพทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไผ่ดาวดิน 14 จาก 15 นปป.และก็ 8 แอดมิน รวมกระทั่งกรณีฉีกบัตร 3 คน เมื่อวานนี้และก็วาดหวังว่าผู้ต้องหาคดีผิดเนี่ยนะครับเรื่องพรบประชามติที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนจะได้รับอิสรภาพเฉกเช่นเดียวกัน หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านพูดว่านายกจะเป็นใครก็ได้ แต่ต้องสง่างาม ผมก็ต้องถามตรงๆว่าคำว่าสง่างามหมายถึงอะไร เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทุกกระบวนการจนกระทั่งถึงบัดนี้นั้น ท่านต้องยอมรับสิ่งแรกก่อนว่าท่านฉีกกติกา แล้วก็มาสร้างกติกาใหม่ แล้วก็บอกว่าให้ทุกคนเคารพกติกา แต่ว่าท่านลืมไปว่าท่านเริ่มต้นด้วยการฉีกกติกามาก่อน ดังนั้นครับกระบวนการที่ผมได้วิเคราะห์อย่างชัดเจนว่าเราอย่าไปหลงประเด็นเพียงแค่ว่าสสจะเป็นผู้เสนอนายกแต่เพียงอย่างเดียวนะครับหรือว่าสวร่วมเสนอในคราวแรก สาระหลักก็คือจำนวนเสียงที่รวมกันสองสภา เราต้องไม่ลืมเลยนะครับสิ่งที่เขาต้องการและเป้าหมายที่แท้จริง เว้นว่าข้อตกลงนั้นมันถูกฉีกนะครับดังเช่นในการเลือกตั้ง 23 ธันวาคมปี 50 คุณบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกผู้ล่วงลับพูดชัดเจนว่าได้มีการตกลงระหว่างพรรคการเมือง ที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ว่าจะจับมือกัน คุณบรรหารท่านก็บอกว่าแต่มีเงื่อนไขไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าพรรคพลังประชาชนเขาได้มาเกิน200แปลว่าข้อตกลงนี้เป็นที่ยุติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจัดตั้งพรรคการจัดตั้งรัฐบาลจากพรรคการเมือง จากอดีตถึงปัจจุบันนั้น จะเห็นได้ชัดว่ามีข้อตกลงกันไว้ล่วงหน้า วันนี้เมื่อเสียงวุฒิสภา 250 คน และในส่วนสนช.เองเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มล้อสวในอนาคตเพิ่มอีก 30 คนเนี่ยครับเอาปัจจุบันนี้ก่อนนะครับที่จะรองรับแม่ทัพนายกองที่เกษียณอายุและได้รับการแต่งตั้งเข้าไปใหม่ เข้าไปสร้างความแข็งแรงนะครับของกองทัพของคสช.ในสนช.
แต่วุฒิสภาที่ตั้งโดยคสช. 250 คนนั้น แน่นอนที่สุดครับ คนที่ได้รับการแต่งตั้ง ผู้แต่งตั้งต้องเชื่อแล้วว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามคำสั่ง นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครไปตั้งฝ่ายตรงกันข้ามหรอกครับ และผมก็ไม่เชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จะตั้งฝ่ายตรงกันข้ามให้เป็นวุฒิสภา เพราะฉะนั้นคำว่าสภาฝักถั่วเนี่ย เฮไหนเฮนั่น เอาไงเอากัน ก็ชัดเจนว่าสว250คนนั้น บึกอยู่ ผมพยายามเปรียบเปรยกันมาโดยตลอดว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น มันเหมือนกับการวิ่ง750เมตร แต่คสช.วิ่งเพียงแค่500เมตรเท่านั้น เพราะว่าตัวเองตุนเอาไว้แล้ว250เมตรแต่ว่าพรรคการเมืองต้องวิ่ง750เมตรอย่างไรก็สู้คสช.ไม่ได้ ยกเว้นว่า บรรดาพรรคการเมืองต่างๆต้องให้สัตยาบันกับประชาชน ก่อนนี้นะครับที่จะมีพรรคไทยรักไทยในอดีตนั้น พรรคการเมืองจะไม่ชนะกัน ด้วยเสียงที่ใกล้เกินครึ่งหรือว่าเกินครึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับพรรคลำดับที่1ลำดับที่2จะได้คะแนนใกล้เคียงกัน และสร้างประเพณีปฏิบัติเอาไว้ว่า ให้พรรคที่1จัดตั้งรัฐบาล ที่เหลือก็เป็นพรรคร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สัตยาบันที่ผมต้องการจะแลเห็นก็คือว่า มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไม่มีที่มาที่ไป เพราะพรรคการเมืองต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า คุณไม่เคยได้แสดงจุดยืนเรื่องรัฐธรรมนูญว่ารับร่างแม้แต่เพียงพรรคการเมืองเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญผ่าน คำถามพ่วงผ่าน จะโดยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นั้น จะต้องไม่ละเลยจุดยืน นะครับเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรี วันนี้มีประตูเดียวเท่านั้น ที่จะสกัดนายกคนนอกได้ นั่นคือพรรคการเมืองให้สัตยาบันกับประชาชน ว่า หัวเด็ดตีนขาดจะไม่มีวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกโดยเด็ดขาด ความสง่างามที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นใครก็ได้ แต่ต้องสง่างามนั้น ผมเองเห็นว่าความสง่างามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือคนนั้นต้องมาจากการตัดสินใจของประชาชน ถ้าเอาความหลงไหลได้ปลื้มเนี่ยนะครับแบบไพบูลย์นิติตะวัน ที่พยายามรวบรวมตั้งพรรคประชาชนปฏิรูป ที่ไปหลงไหลกับเสียง16ล้านเสียงที่ว่านี้ ถ้าพลเอกประยุทธ์มีความเชื่อมั่นว่า ประชาชนมีความศรัทธาตัวเอง ถึง16ล้านเสียงตามที่ไพบูลย์นิติตะวันได้บอก ท่านตั้งพรรคการเมืองเลยครับ และถ้าท่านได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน ท่านฟังผมเอาไว้ ผมไม่มีวันที่จะต่อต้านการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของท่านเลย เพราะว่าวันนี้ครับไปที่ไหนก็ องคาพยพของท่านก็อธิบายว่า ประชาชนมอบฉันทามติมาแล้ว เมื่อชนะประชามติกลัวอะไรกับการเลือกตั้ง นะครับชนะกันด้วยเสียงท่วมท้นขนาดนี้ ถ้าท่านคิดว่านั่นเป็นชัยชนะที่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นความสง่างาม ต้องมาจากประชาชน ไม่ใช่ความสง่างามมาจากกระบอกปืน ฉีกกติกาเดิมสร้างกติกาใหม่ และก็บอกว่าทุกคนต้องปฏิบัติตาม เพราะว่ารัฐบาลที่ท่านเข้ามายึดอำนาจนั้นเขาก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ได้เสียงไม่น้อยกว่าประชามติ ที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมากล่าวอ้างและเมื่อรวมกับพรรคร่วมแล้วเนี่ยนะครับก็เกิน นะครับกว่าเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความที่สำคัญก็คือว่า เราเข้าใจคำว่าสง่างามเหมือนกันหรือไม่ ถ้าสง่างามเนี่ยนะครับตั้ง250คน แล้วมาโหวตเลือกตัวเอง ท่านก็บอกว่านี่คือความสง่างาม ดังนั้นครับเราอย่าไปหลงกล กรณีว่าใครจะเสนอก่อนเสนอหลัง สมมุติว่าคสช.เนี่ยนะครับมีสว250คน ไปตกลงกับพรรคการเมืองเอาไว้แล้วได้เสียงไม่น้อยกว่า126คนในสภาผู้แทนราษฎร ก็ปล่อยนี่นะครับให้สสเสนอนายกนายขอเนี่ย ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี126คนงดออกเสียง250คน งดออกเสียง ท้ายที่สุดเป็นยังไงครับสสก็เสนอไม่ได้ ก็จะหล่นมาที่สวเสนอและก็ได้นายกคนนอก เป็นวิชาพื้นฐานมาก นี่คือกรณีไม่ลึกลับสลับซับซ้อน ส่วนนี้นะครับถ้าจะไปแฝงตัวในพรรคต่างๆผมไม่ค่อยวิตก เพราะว่าเราจะเห็นตัวกันอย่างชัดเจน ดังนั้นครับมันมีทางออกทางเดียว ที่ท่านจะได้เห็นความสง่างาม วันนี้ไม่มีใครไปสนใจคนอื่นเลยนะ ว่าใครจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประกาศหัวเด็ดตีนขาด ว่าไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนนอก ก็เหลือแต่พลเอกประยุทธ์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เพราะ ต่างฝ่ายต่างก็แลเห็นว่า ต่อให้ไปเลือก พรรคการเมือง นะครับเกือบตายเพื่อเขามาเป็นนายกรัฐมนตรี จะเลือกพรรคไหนก็ได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าพรรคจะใหญ่จะเล็ก พี่น้องไปกากบาทเลือกใครก็ตามก็จะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะ ต้องการเพียงแค่126เสียงในสภาผู้แทนราษฎร และผมก็เชื่อว่ามีนักการเมืองจำนวนหนึ่ง ที่ได้รับการจัดตั้งการเตรียมตัวเตรียมการเพื่อจะเข้ามาเป็นพรรคอะไร ให้กับรัฐบาลนายกคนนอก สิ่งที่พลเอกประยุทธ์จะต้องปวดหัวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นักการเมืองที่จะเข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์ ก็จะเป็นนักการเมืองประเภทเหลือเดน เขาจะมีความสุขที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะกับนายกคนนอก แล้วได้รับการปกป้อง นะครับจากองค์กรอิสระ จากหน่วยงานการตรวจสอบ คือพูดได้ง่ายว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวไปมากกว่าโจรที่ได้รับการคุ้มครองจากทหาร ได้รับการคุ้มครองจากตำรวจปล้นสะดวกเลยทีนี้ ท้ายที่สุดนี่นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ต้องทนไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะตัวพลเอกประยุทธ์ก็ต้องถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในฐานะนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะรัฐบาล เพราะฉะนั้นครับระยะเวลาปีครึ่งเนี่ย ที่ท่านเองก็ต้องสร้างความแข็งแรงในสนช. ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับท่านก็แข็งแรงอยู่แล้วแต่ต้องการแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ท่านก็รู้ว่าเวลาปีครึ่งเนี่ย อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะ ที่เคยได้รับความนิยม ท่านลองดูการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครดิครับ คนที่เคย fever ในอดีต ต่อมาก็ไม่ fever แปลว่าความนิยมของประชาชนนั้นสามารถปรับเปลี่ยนกันได้โดยตลอด แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าระยะเวลาปีครึ่งนั้นเนี่ย ท่านสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ดีที่สุดและสง่างาม ตั้งพรรคการเมือง จะเป็นพรรคคสช.หรือจะเป็นพรรคอะไรก็ตามถ้าท่านเชื่อมั่นว่าเสียงที่ได้รับจากประชามติเขาจะต้องหลั่งไหลไปเลือกท่าน ไม่มีเหตุผลจะต้องไปกลัวอะไร250ก็รองก้นอยู่แล้วเนี่ย เพียงแต่แต่งตัวอีกเล็กน้อย คือมาจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่ออยากเป็นนายกรัฐมนตรี เราเองก็เห็นอย่างชัดเจนว่า หนทางข้างหน้าตำแหน่งนายกคนนอกหรือแม้แต่กระทั่งคนในก็ตามนะ ไม่สามารถบริหารประเทศได้ เหตุผลก็คือว่าการเขียนรัฐธรรมนูญที่สร้างปัญหา สร้างวิกฤตเอาไว้ล่วงหน้า ถ้าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร ท่านก็จะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ และท่านก็ต้องพ้นด้วยการไม่ไว้วางใจนี่กรณีเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร กรณีเนี่ยนะครับนายกที่มาจากการเลือกตั้ง กฎหมายก็ไม่สามารถผ่านได้แม้แต่เพียงฉบับเดียว เพราะว่าวุฒิสภา ก็ต้องยืนกรานตรงกันข้าม สภาผู้แทนราษฎรถ้าต้องการจะผ่านเนี่ย ก็ต้องใช้มติเนี่ยนะครับยืนกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับผ่าน3วาระแล้วไม่ผ่านวุฒิสภา ก็ต้องมายืนด้วยคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นก็เกิดความอิหลักอิเหลือนะครับบริหารประเทศเป็นด้วยความล่าช้า พูดง่ายๆว่ายิ่งกว่ารถไฟหวานเย็นได้ อย่าไปคิดเรื่องความเร็วสูง3 กิโลเมตรครึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ นอกจากนั้นนายกที่มาจากคนในก็ต้องเจอองค์กรอิสระ ซึ่งท่านตั้งไว้รอหมดแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่ามาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่ามาจากคนนอกมันก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ออกแบบในเรื่องการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเมือง ยกเว้นว่า ท่านได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรด้วย ซึ่งก็มีพรรคการเมืองผมก็รู้นะครับว่าอยากได้ใครดีอยากเป็นอะไรกับท่าน เพราะว่า ไปไหนเนี่ยนะครับก็จะสะดวก ไม่ต้องระมัดระวัง โจรเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าปล้นสะดวกที่สุดถ้ามีทหารและตำรวจคุ้มครอง และคนที่จะเจ๊งก่อนเพื่อน ก็ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นถ้าท่านปากกับใจตรงกันเลยนะครับ ว่านายกเป็นใครก็ได้ต้องสง่างาม ท่านมีทางเดียวเท่านั้นนะครับ วุฒิสภาท่านได้เบ็ดเสร็จแล้ว ท่านเองต้องกล้าตั้งพรรคการเมือง ท่านบอกว่าท่านได้รับความนิยม นะครับประชาชนชื่นชอบท่าน นั่นแหละครับ จะเป็นรัฐบาลที่สามารถนำพาประเทศไปได้ แต่ว่า อยากกล้าที่จะเป็นนายกแต่ไม่กล้าลงเลือกตั้งเนี่ย มันพังตั้งแต่คิดอยู่แล้ว เพราะเนี่ยนะครับ ท่านไม่สามารถที่จะทน ต่อการอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรได้ และเนี่ยนะครับถ้าท่านเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร ยิ่งแล้วใหญ่จบข่าว เพราะผมเชื่อว่านี่นะครับ กระแสของประชาชน ท่านลองดูนี่นะครับพฤติการ ของ หลายจังหวัดในประเทศไทย เทศบาลนี่ให้อีกพวกหนึ่ง อบจ.ให้อีกพวกหนึ่ง ผู้แทนก็อีกพวกหนึ่งสวก็เป็นอีกพวกหนึ่งมีหลากหลายจังหวัดมากมีแนวความคิดเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเลือกตั้งต่อไปนี้นั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าประชาชนเขาจะเลือกผู้แทน เพื่อไปถ่วงดุลคสช.ซึ่งเป็นมีองค์ประกอบคือวุฒิสภาและองค์กรอิสระอื่นที่คสช.ได้ตั้งรอกันเอาไว้ ทั้งหมดนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะบริหารประเทศ ได้ไปนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างสูงสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเองก็มีความเห็นว่าณขณะนี้เอากันง่ายๆก็คือว่า พี่น้องประชาชนอย่าไปสนใจ ว่าสสเสนอสวเสนอ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ล็อก126เสียงในสภาผู้แทนราษฎรสสเสนอเนี่ยนะครับก็ไม่ผ่าน ท้ายที่สุดก็มีความชอบธรรมให้สวเสนอคนนอก ดังนั้นครับ ที่จะเลือก พรรคการเมืองที่ประกาศสัตยาบันให้มีสภาพเหมือนพรรคเทพพรรคมารนะครับภายหลังเหตุการณ์พฤษภาปี 2535 นี่คือปรากฏการณ์ในสิ่งที่ผมเองก็เห็นว่า กำลังจะเกิดขึ้นและป้องกันอย่างไร ส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านทำตามที่ท่านพูดได้อย่างเดียว คือท่านต้องถอดหัวโขนหัวหน้าคสช.แล้วก็ตั้งพรรคการเมือง แล้วก็ต้อง ลาออกเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นนายกรักษาการ และไปรับสมัครรับเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้น ท่านมีโอกาส กับความนิยม นะครับไม่ว่าผลโพลหรือ คะแนนจากประชามติตามความเชื่อที่พยายามอธิบายกันมานั้น ซึ่งผมเองก็เชื่อคนละอย่าง แต่ว่า มันเป็นช่องทางที่ดีที่สุดที่จะสร้างความสง่างามให้กับท่าน แต่ถ้าท่านไม่ตัดสินใจลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ท่านเข้าใจว่าเป็นวิถีนายกคนนอก ตามขั้นตอนแท็กติกนี้นะครับตั้งสวเองและสวที่ตั้งเองก็มาโหวตเลือกให้กับท่าน แล้วก็พรรคการเมืองก็ไปล็อกไว้อย่างต่ำ126สสเสนอให้ตายก็ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นหมากตื้นๆเนี่ยนะครับ ถ้าประชาชน ไม่สามารถจับได้ไล่ทันนั้นผมเองก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ท่านประเมินประชาชนต่ำเกินไป เพราะฉะนั้นครับ ความสนใจของพี่น้องนะวันนี้ผมก็เชื่อว่า เหตุการณ์ของบ้านเมืองในระยะเวลาปีครึ่งนั้น ท่านเชื่อผมไว้อย่างว่า จะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงกันหลายอย่าง ไม่เป็นไปอย่างที่คิด นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็เห็นเวลาที่พรรคการเมืองได้รับชัยชนะทุกคนคิด4 ปีเท่านั้นนะ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับยากที่จะอยู่4 ปี เช่นเดียวกันกับคนหลงไหลเสียงประชามติ ก็เพราะว่าประชามติโดยการเลือกตั้งของประชาชนก็ถูกฉีกกันมานับไม่ถ้วนอยู่แล้ว แต่หลักใหญ่ใจความก็คือว่าการมีโอกาสบริหารประเทศร่วม4 ปี ประชาชนย่อมรู้ดีว่า ท่านประสบผลสำเร็จในการบริหารหรือไม่ ซึ่งท่านก็มาบ่นแล้วเนี่ยนะทำตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบคนก็ยังบ่นว่ายังไม่เห็นผลงาน ท่านก็ต้องรู้ว่าประชาชนเขาคาดหวังเอาไว้สูง เขาไม่ได้ต้องการคนพูดเก่งหรือคนพูดมากเขาต้องการคนทำงานมากและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แต่หลักใหญ่ใจความว่าหลังจากนี้ไป เมื่อมีการเลือกตั้งและเป็นท่านอีกในวันที่ท่านไม่มีมาตรา 44 มาแก้ไขปัญหานั้น และรวมกระทั่งท่านเป็นบุคคลสาธารณะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างซึ่งหน้านั้น แค่เรื่องส่วนตัว นะครับที่ท่านต้องแบกรับความอดทนก็หนักแล้ว การแก้ไขปัญหาของชาติยิ่งหนักกว่า จะเป็นวิบากกรรม นะครับที่ท่านคาดไม่ถึง บางคนที่มีอำนาจเนี่ยนะครับ มีเวลาที่ดีที่สุดคือการลงจากอำนาจในเวลาที่ไม่บอบช้ำแต่น้อยคนที่จะคิดได้ ส่วนใหญ่ลงนะครับจากอำนาจในวันที่หมดสภาพกันไปแล้ว นะครับพูดได้ง่ายว่าคนไล่ลงจากเวที และสุดท้ายนี่นะครับมันก็ต้องสังเวยด้วยคำว่าเผด็จการทรราช เพราะฉะนั้นทางเลือกของความสง่างาม ผมก็ชี้ทางสวรรค์นั้นแล้วว่าท่านตั้งพรรคการเมืองเถอะครับ และก็ประกาศตัวว่าพร้อมจะเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นคือความสง่างาม แต่ถ้าตั้งสวมาโหวตเลือกตัวเองล็อกพรรคการเมืองเพียงแค่126เสียงท่านก็เป็นนายกอย่างนั้นเรียกว่า ความไม่สง่างาม และเนี่ยนะครับไม่คู่ควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ท่านจงเข้าใจคำว่าสง่างาม ว่าต้องมาจากประชาชนเท่านั้นพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ